สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงกล่อง interface แต่ว่า interface ตอนนี้ รุ่น เอ็ม แอล หนึ่ง เอ ดี เนี่ยเราได้ มี สอง เวอร์ชันนะครับ ก็คือเวอร์ชันที่ใช้กับ RoIP ทั่วไปก็คือพวกแอป TeamSpeak หรือว่าพวก Mumble หรือจะเป็น EchoLink หรืออะไรก็ได้ครับที่เป็น RoIP นะครับ ส่วนระบบที่กำลังมาแรงตอนนี้ก็คือระบบ พี โอ ซี พี โอ ซี มีแอปอะไรบ้าง ยกตัวอย่างสัก สองสาม แอปนะครับ ก็คือ แอป Zello แอป True Push to Talk หรือแอป Real PTT ที่เป็นแอป ที่ใช้กันในพวกเครื่องที่มาจากประเทศจีนทั้งหลายนะครับ จะเป็นพวก Real PTT ส่วนมากนะครับ หรืออีกแอปหนึ่งก็คือ Illegal PTT นะครับ อันนี้จะมาทดสอบแอปที่ เมืองไทยใช้กันเยอะครับ ก็คือแอป True ครับ แอป True นี่ผมแนะนำสมาชิกเลยนะครับว่า ใช้เครื่องของเขาเถอะครับ ราคาเขาไม่แพงแล้วเครื่องเขาได้คุณภาพด้วยครับ อีกอย่างก็คือเป็นเครื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบ Gateway True ให้ดูนะครับ Gateway ผมสร้างไว้ในคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ ใช้อุปกรณ์ น่าจะเป็นเครื่อง Gen สอง นะครับ เอามาแกะทำเป็น Gateway นะครับ ต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ Gateway แล้ว กล่องสังเกตง่ายๆครับ ถ้าเป็น ตัวที่ใช้กับ พี แอล ซี ให้ดูที่ แอล อี ดี ครับ มันจะเป็นหลอดใสครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ตัวที่ใช้กับ RoIP ทั่วไปธรรมดา หลอด แอล อี ดี มันจะเป็นแบบ ผมว่าสีเขียวก็คือเขียวออกเขียวเลยครับ แดงก็คือแดง ออกแดงเลยครับ แต่อันนี้จะเป็นใสๆนะครับ เวลาทำงานมันถึงจะมีสีขึ้นมานะครับ อันนี้ต่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ต่อกับวิทยุเรียบร้อย อ่า มาลองกันเลยครับ วิทยุ ไปเครื่องทูก่อนนะครับ ทดสอบ ทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า เดี๋ยวปิดลำโพงนะครับ หรือว่าเบาเสียงหน่อยดู PTT หน่อยว่าแม่นยำขนาดไหน อ่า เรียบร้อยนะ PTT ขึ้นเรียบร้อยแล้ว อาจจะได้ยินเสียงผมเล็กๆน้อยๆนะ
เล็กๆน้อยๆนะ
อ่า ทีนี้มาดูประเด็นสำคัญเลย True เนี่ย ปัญหาในการทำลิงก์หรือ gateway นะ ปัญหาแรกก็คือ คำพูดไม่ครบ อ่า เดี๋ยวลองกันนะครับ ผมกดคีย์แล้วพูดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งสองสาม
อีกครั้งนะครับ ดูดูไฟ ที เอ็กซ์ ไปด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม อ่า อีกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สองสามสี่ห้า
อ่า โอเค ได้ทุกคำนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้ยินชัดหรือเปล่า อ่า ลอง ลองอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
โอเค ชัดเจน อ่า ทีนี้จาก True ไปวิทยุนะครับ ทดสอบหนึ่งสองสาม
ทดสอบหนึ่งสองสาม
เหมือนกันครับ เราต้องทดสอบเลยว่า ปล่อยคีย์เร็วหรือเปล่า หน่วงนานหรือไม่ แล้วก็คำพูดได้ครบถ้วนหรือไม่ เดี๋ยวลองกดดู หนึ่งสองสามสี่ห้า
สองสามสี่ห้า
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เราต้องฟังสัญญาณ PTT ของของตัว True ด้วยนะ คือว่าเรากดไปเราต้องให้มันทำงานก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่เท่าที่ผมทดสอบมาเนี่ยแอป พี แอล ซี ทั้งหลายเนี่ย ชัวร์ที่สุดนี่คือ True ครับ ก็คือมันให้อารมณ์เหมือนวิทยุสื่อสารจริงๆเลย คือเวลาใช้งานเนี่ยใช้งานได้จริงเลย นะครับ จุดด้อยของมันก็น่าจะเป็นเรื่องของ PTT ในรุ่นเนี้ย มันอาจจะลั่นง่ายไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยว อีกไม่นานก็คงจะมีการพัฒนาในในรุ่นต่อไปนะครับ อาจจะดีขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกครั้งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ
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 เพราะว่าเป็นระบบที่น่าใช้ครับ แต่ว่าการที่จะทำ gateway เนี่ย ก็คือต้องเข้าใจมันหน่อยครับว่าเราต้องหาอุปกรณ์ที่มารองรับมันให้ทำงานได้ดีครับ เราก็พยายามใช้ฮาร์ดแวร์ของเขานะครับ มันจะได้ทำงานได้มีประสิทธิภาพที่ดีครับ ขอบคุณครับ